ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และกราบพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ ในโอกาส วันนี้นะก็ มีโอกาสได้พูดคุยกัน ในเรื่อง อยาก ดี นะหมายถึง การกระทำของ ชาวพุทธบริษัทเรา ก็มีขั้นตอน วาระในการที่ มุ่งมั่นของการ ประพฤติปฏิบัติตัวตนของตัวเอง เพื่อเข้าถึงความดี เพราะนั้นการที่ เราจะได้เข้าถึง ความดีนั้นก็ ต้องตั้งอกตั้งใจ ในการพิจารณา ในทานก็ดี ในศีล ก็ดี สมาธิและก็ปัญญาในการที่ เราได้น้อม ปรารถนาจิตใจของเรา เพื่อจะยกระดับให้เข้าถึงความดีหรือ เป็นการ ปรับจิตปรับกาย ของเรานั่นเองนะครับ ก็ ในโอกาสวาระนี้เราได้ พูดจากันไปเรื่อง การที่สร้างเป้าหมาย ตัวเอง นะเพื่อ พัฒนากายวาจาใจของเรา นะควบคุมด้วย การกระทำด้วยศีลเป็นพื้นฐาน จากนั้นเราก็สู่การพิจารณาการกระทำของเรา ในเรื่องของการให้ทานหรือทำทาน นะการกุศลที่เกิดขึ้น การที่เราทำทานการกุศลนั้นเราจะต้องมีความเข้าใจเรื่องทานที่ เกิดขึ้นกับเราหมายถึงเราจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่าทรัพย์ภายนอกเขาเรียกว่าปัจจัยสี่นั้น ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ก่อนนะครับ ได้มาจากความบริสุทธิ์แล้วเราก็สามารถสร้างกุศล ในความดีคือการสร้างทาน เกื้อกูลของใกล้ๆตัวก็คือบิดามารดาของเรา นะแล้วก็บุตรบริวารสามีภรรยา นะแล้วก็สิ่งที่สามารถทำประโยชน์ จากการที่แบ่งปันกันในเรื่อง หน้าที่ต่างๆนั่นเองนะครับ การที่ใช้คำว่าทานเบื้องต้นนี้ ผู้พูดได้กล่าวเรื่องหน้าที่ แล้วก็สู่การเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะก็คือการที่จะต้อง เกิดขึ้นด้วยความสุจริตเสียก่อน แล้วก็พิจารณาจาก การสร้างทานการให้ เบื้องต้นถ้าหากว่าเรานั้นมีโอกาส นะแสวงหาหน้าที่อาชีพ ก็ขอให้เรานั้นเข้าใจว่าการที่เราได้รับจ้าง อาชีพต่างๆก็ดี ต้องเป็นอาชีพที่สัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น นะในเรื่องของการกระทำของตัวเรา เมื่อเราตั้งความหมายสัมมาทิฏฐินั้น ก็หมายถึงเราจะเดินทางไปสู่ ศีลสมาธิยิ่งขึ้นไปนะครับ ในเมื่อเหตุที่เรา ตั้งด้วย สัมมาทิฏฐินั้น แล้วก็ประกอบไปด้วย ทานเบื้องต้นก็คือเรื่องของการ เขาเรียกว่าให้ใจนะให้ให้ใจกับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราไปก่อนเพราะเราไม่มีอำนาจ ปัจจัยสี่เราต้องให้ใจให้การกระทำของเราด้วยกายวาจาใจ เป็นลูกจ้างพนักงานก็ขอให้เรานั้น ตั้งอกตั้งใจในการ บริการหรือรับจ้างด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยความปรารถนาดีมุ่งมั่นสู่การตอบแทน ผู้เป็นนายของเรานั่นเอง นั่นแหละเรียกว่าการสร้างทานบารมี ไปด้วยนะเพียงแต่เราไม่ได้ ใช้เหตุปัจจัยสี่เป็นตัวให้ แต่เราจะให้ด้วยจิตใจของเราในการที่ มุ่งมั่นสู่การกระทำและเรียกว่าสู่การให้ ที่เรียกว่าทานเหมือนกันหรือทานกำลังใจ นะมุ่งมั่นสู่หน้าที่ที่แลกเปลี่ยนนะด้วย ความเรียกบริสุทธิ์ ความเรียกว่า เรียก เป็นของที่บริสุทธิ์ได้มานั่นเองนะครับ แต่แล้วก็ไปสู่การสละเกื้อกูล ก็สู่กับสิ่งที่ใกล้ตัวเราก็คือบิดามารดาลูก สามีภรรยาของเราให้เขามีความสุขและอบอุ่น แล้วก็แบ่งปันสู่ส่วนกลางถ้ามีโอกาส ส่วนกลางก็จะมีศูนย์มูลนิธิโรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอาราม หรือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่เรามีโอกาสจะแบ่งปันนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าเหตุแรกของ การที่เราอยากดี ไปสู่ช่วงที่การ พิจารณาหน้าที่ ให้เกิดทานเบื้องต้นนะครับ เมื่อเกิดทานเบื้องต้นแล้วเนี่ยและเรามีโอกาส มีกำลังเป็นเจ้าของปัจจัยสี่ แล้วเราก็สามารถแบ่งปัจจัยสี่ออก เป็นการแบ่งปันให้บุคคลใกล้ตัว นะแล้วก็เป็นการสั่งสมเรื่องของการ พัฒนาการในหน้าที่ ส่วนหนึ่งแล้วก็ อาจจะมีโอกาสได้เกื้อกูลส่วนกลางๆด้วยใช่ไหมฮะ คือสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า ดูแลเรื่องการฝึกฝนอบรม ตัวเองด้วยหัวข้อคำว่าทาน อันบริสุทธิ์ที่เราได้ทำ ไปสู่ใช้ แรงกายแรงใจของเรานะเป็นแลกเปลี่ยนปัจจัยสี่มา เมื่อได้ปัจจัยสี่มาแล้วก็เกิดความบริสุทธิ์ ใช่ไหมเมื่อความบริสุทธิ์เกิดขึ้นเราไปเกื้อกูลบิดามารดาสามีภรรยานั้น ก็ทำให้เกิดความเรียกว่าทานอันบริสุทธิ์ ผู้รับก็จะเกิดความยินดี นะสามีภรรยาบิดามารดาก็จะเกิดความสุขความ อบอุ่นความเขาเรียกว่าความปิติ เห็นว่า เอ่อเราได้ สร้างทานบารมีนะไปกับของที่ ใกล้ๆตัวใช่ไหมฮะ นี่แหละครับเราจึงต้องยกหยิบยกเรื่อง ภาวะของความอยากดีเป็นข้อๆไป ใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็เมื่อเรามี กำลังใจในการที่ สร้างทานบารมีประกอบไปด้วยกายวาจาใจการกระทำ และไปสู่การมีเหตุของปัจจัยสี่ขึ้นมา จากมีเหตุปัจจัยสี่ขึ้นมาก็เกื้อกูลออกไป ใช่ไหมแล้วก็บริหารเรื่องของสติ ควบคุมนะปัจจัยสี่ที่ เป็นอยู่มีอยู่แล้วก็จำหน่ายใจแจกที่เหตุผลตาม การตอบแทนนะการอุดหนุนเกื้อกูล นี่แหละครับสิ่งที่ ความอยากดีพื้นฐานอันดับ กลางๆเนี่ย ก็จะเห็นว่า ทำอาชีพการงานก็สุจริต กายวาใจก็เริ่มสุจริตขึ้นในเรื่องควบคุมระมัดระวัง ให้เรานั้นมีทรงศีลมากขึ้นใช่ไหมครับ ทรงศีลทรงความระมัดระวังมากขึ้น นะแม้กระทั่งการทำงานการ เป็นผู้ที่มีเหตุปัจจัยสี่เข้ามาแล้วก็สามารถแบ่งปันปัจจัยสี่ ก่อประโยชน์ต่อไปใช่ไหมฮะ แต่แล้วเนี่ยเมื่อเราแบ่งปันในหน้าที่ต่างๆขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าศีลเราก็มั่นคงขึ้นดีขึ้น ปาณีตขึ้นทำให้เรามี บุญกุศลภายนอกภายใน เกิดขึ้น เมื่อเกิดบุญกุศลภายนอกภายในเกิดขึ้นก็ทำให้เรานั้นเกิดความปิติ เกิดความสุขเกิดกำลังใจใช่ไหม เกิดความสุขและกำลังใจนั่นเองทำให้เราสามารถที่จะ เปิดหนทางช่องทาง ของการบริหารชีวิตไปสู่ เขาเรียกว่าการอยากดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปใช่ไหม ในสาระเรื่องราวเนี่ยไอ้เขาเรียก วาระที่สองนี้เขาเรียกวาระของความอยากดีประกอบไปด้วยทาน การให้ต่างๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อถึงการให้ทานต่างๆนี่ก็สามารถเราจะมีศีลที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ ปรารถนายิ่งขึ้นไปอีก ก็หมายว่าปรารถนาจะเป็นผู้ที่ยกจิตยกใจได้ด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อยกจิตยกใจเนี่ยมันต้องสู่ขั้นตอน การละการวางใช่ไหมครับ แต่ขณะที่เรากำลังเจริญอยู่ด้วย เขาเรียกว่าทานบารมีนะครับแล้วก็ศีลบารมีเหล่านี้ จะเห็นว่าเราจะต้องมีความขยันหมั่นเพียร ต่อสู้ต่างๆจนกระทั่ง อดออมอดทนมุ่งมั่น ด้วยการรักษาศีลด้วยการ สร้างทานบารมี ก็เกิดขุมทรัพย์ขึ้นมาภายในใช่ไหมครับ ขุมทรัพย์ภายในนี่เรียกว่าปิติแห่งบุญกุศลที่เราได้สั่งสม กุศลและจิตกุศลกายกุศลวาจา ใช่ไหมครับก็ทำให้เรานั้น มีความขยันอยากดี ยิ่งไปกว่านี้ใช่ไหมครับ เ เมื่อ เมื่อเราของเราปรารถนาความดียิ่งไปกว่านี้ นั่นหมายถึงเราปรารถนาขั้นตอนที่สามนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่สามนั้นก็เรียกว่าทำจนเกิดความดีคุ้นเคย และเกิดกระทั่งมีเห็นความดีนั้น เป็นคุณอย่างยิ่งนะครับ อย่าเกิดพบหน้าฟ้าใหม่หรือเกิดโอกาสหน้าหรือวันข้างหน้าขอให้เรานั้นมีความสุข มีความสมหวังมีความปลอดภัยเขาเรียกว่าจิตใจของเราเนี่ยเมื่อเห็นผลกุศลของความดีแล้วเนี่ย จากการที่เราได้ทำทานบารมีรักษาศีลก็ดี เราก็เกิดความสง่างามเพราะจิตใจดี ก็ทำให้ร่างกายเบิกบานแจ่มใสตามไปด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้หมายถึงเรานั้น เข้าถึงความดีขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นความดีขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็ประกอบไปด้วย เจริญด้วยสมาธิเจริญด้วยสติปัฏฐาน เจริญด้วยการพิจารณาธรรมตามความเป็นจริงของ การเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากดีเนี่ยเอาที่สุดว่า ปรารถนากระทำสู่หน้าที่ต่างๆแล้ว ก็เป็นเรื่องให้เข้าถึง สติสมาธิปัญญานั่นเองนะครับ และสุดท้ายคือทุกข์ดับลงไป ทุกข์ดับลงไปนี่เองที่ทำที่เราได้กล่าวกันอยู่ประจำนะครับว่า ทุกข์ดับลงก็หมายถึงเรานั้นเข้าถึงความดีและก็ละความดี ใช่ไหมฮะ มีความดีเบื้องต้น พอท่ามกลางก็สู่การพัฒนาการ นะฮะพอบั้นปลายก็จะเห็นเข้าถึงความดี และก็ละความดีคือทำความดีปกตินะครับ แต่ใจเราถ่ายถอนการยึดมั่นในความดี เพราะเหตุเนื่องจากว่า เราเข้าใจเรื่องการ กระทำการกุศลกายวาจาใจ ก็จึงเห็นว่าการทำกุศลจนคุ้นเคยแล้ว สิ่งที่เรายังไม่เห็นคือจิตใจตัวเองใช่ไหมครับ รู้สึกว่าเราทำคุ้นเคย แต่เราแต่เรายังไม่เห็นจิตใจตัวเอง เมื่อเรายังไม่เห็นจิตใจตัวเองนั้น เราจะเห็นความทุกข์ ที่เกิดขึ้นที่จิตใจของเราได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นจิตใจของเรานั้น เกิดขึ้น เนื่องจากเหตุความพึงพอใจในการทำกรรมที่ดี นะฮะ และถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำกรรมที่ดี จิตใจเราก็เกิดความเศร้าหมองได้ใช่ไหมฮะ ทั้งที่เราเดินทางสู่ความอยากดีก็ตามนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อไปยิ่งกว่านี้ เราต้องมาฝึกฝนอบรมในการประพฤติปฏิบัติตนน้อม เข้าหาตัวเองให้มาก หาจิตหากาย หาหาความรู้สึกที่เกิดขึ้นให้เจอ นะครับ ก็คือจิตใจของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราได้เข้าถึงจิตใจของเรา ให้มีภาวะรับรู้ได้ปรากฏได้ตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะเห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่า ให้จิตใจของเราเนี่ย มันมีภาวะที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ขณะที่เกิดขึ้นแล้วจิตใจไม่สามารถที่จะปรุงแต่งได้นะแต่มีแต่ภาวะการเกิดขึ้นเท่านั้น แล้วก็ส่งให้เรามีการปรุงแต่ง คาดหวัง มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากทำกรรมดี อยากที่ปฏิเสธกรรมไม่ดีใช่ไหม เพราะว่าจิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แค่เกิดขึ้นและส่งให้เรามี การปรุงแต่งทางความคิดต่างๆนั่นเองนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ เมื่อเข้าถึงแล้วต้องรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ใช่ไหมฮะการคลองความดี จนคุ้นเคยได้บุญกุศลเพียงพอก็เข้าสู่การประพฤติปฏิบัติติดตามความรู้สึกที่เกิดเป็น ขึ้นในจิตใจของเรานะฮะ แล้วก็ติดตามให้ถึงความคิดนึกต่างๆที่เรา เกี่ยวข้องเกิดขึ้นตามความเป็นจริง เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเข้าถึงการปรุงแต่งทางความคิด ทางจิตที่เกิดนั้น จะเห็นว่าเราได้พิจารณาธรรมตามความจริงไปเรื่อย พอเห็นว่าจิตเกิดขึ้นแล้วไม่เที่ยงดับลงไป ทุกขณะเมื่อเกิดขึ้น เมื่อเห็นจิตใจที่เกิดขึ้นดับทุกขณะที่เกิดขึ้นแล้วนั้น ก็สามารถเห็นสัจธรรมความจริงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทางใจหรือทางจิต การที่เกิดขึ้นไม่เที่ยง และดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่เกิดขึ้น ใช่ไหมถ้าเห็นจิตที่มันไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ เข้าถึงความดี สู่การละความดีนะครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องสู่การละความดีนี่เองนะครับ ก็ยังคลองด้วยความดีอยู่ แต่จิตใจถ่ายถอนการอยากดีใช่ไหม จะเห็นความไม่เที่ยงก็เรียกว่าสู่การพิจารณาธรรมได้ เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นไม่เที่ยงจริง ยึดไม่ได้ในความความไม่ดีและความดีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่กำหนดการเรียนรู้ละความชั่วสู่ความดี ได้ผ่านพ้นมาถึงช่วงขณะนี้ จะเห็นว่าการที่เราละความชั่วเบื้องต้นเรียกว่ารักษาศีล ต่อมาก็มีเกิดพรหมวิหารสี่เกิดขึ้นในจิตใจ คุ้นเคยจนกระทั่งปกติของการทำความดี ใช่ไหมฮะ เมื่อเห็นละความดีจนเห็นความเป็นปกติในใจของเราเนี่ย ก็เป็นเรื่องเหตุอย่างหนึ่งให้เราได้รู้ว่า ความดีที่เรา มุ่งมั่นสู่การกระทำนั้น ก็ยังถูกการไม่ได้ถ่ายถอนเบื้องต้น เห็นว่าการอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นความอ่อนตัวไปแสดงว่าเราได้เข้าถึง ละความดีตัวสุดท้ายของการยึดมั่นถือมั่นนั่นเองนะครับ ความดียังคงทำปกติ นะจิตใจที่เศร้าหมองห่อเหี่ยวเกิดขึ้น ได้เมื่อเรา ปล่อยปละละเลยหรือขาดช่วงการทำความดี แต่ปัจจุบันบั้นปลายเนี่ยจะเห็นจิตที่เกิด ความดีก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรใช่ไหมครับ เพราะสิ่งที่เราเนี่ย เรียนรู้เรื่องอยากดีแล้วก็ส่งผลของความอยากดีให้เกิดขึ้น นะครับ เราจะเห็นว่า ความเกิดขึ้นในจิตใจที่อยากดีก็ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงคือสภาวธรรม ขณะที่เราเห็นจิตใจไม่เที่ยงนี่แหละเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าสู่การ พิจารณาธรรมปัจจุบัน จะเห็นว่าจิตใจก็ละอดีตที่ผ่านพ้นมาใช่ไหมฮะ อนาคตก็ถูกละไปนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดการละนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการ เขาเรียกว่าละดีละสิ่งที่เกิดขึ้นในความดีต่างๆไม่ได้คลองใจไว้ให้เราต้องหวั่นไหวหรืออยากดี ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้กล่าวกันอยู่ว่า เราเป็นพุทธบริษัทนี่แหละครับที่เราจะต้อง ศึกษาตัวเราให้ดีว่า เรามุ่งมั่นสู่การกระทำของเราแค่ไหนแล้ว นะฮะถึงการอยากดี ประมาณไหน นะข้อวัดที่หนึ่งก็คืออยาก ปรารถนาดีนะฮะ ให้ผู้คนต่างๆมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ ความสบายอกสบายใจทั่วหน้าเมื่อเราได้เกี่ยวข้องนะเบื้องต้นนะครับ เบื้องกลางก็หมายถึงเรานั้น มีการให้เกิดขึ้นนะครับก็คือ ให้ทานการให้กายวาจาใจ แล้วก็ให้เหตุปัจจัยสี่เกื้อกูลสงเคราะห์ไป กับของใกล้ตัวบิดามารดาสามีและภรรยาของเรา แล้วก็มนุษย์สังคมต่างๆหรือสัตว์ทั้งหลายที่ พบปะเจอเจอกันและเกิดกำลังใจแห่งความดี ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเข้าถึงการรักษาศีลในการไม่ทำร้ายเบียดเบียนด้วยใช่ไหมหมวดที่สอง เรื่องของการอยากดีใช่ไหมฮะ ก็ขยับสู่การกระทำดังกล่าวนะครับ จนกระทั่งเนี่ยถึงตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวที่สามเนี่ยหมวดสามก็หมายถึงการ เกิดความดีจนเป็นปกติความดีนะครับ และไปสู่การเห็นสภาวะจิตใจของเราไม่เที่ยง กายไม่เที่ยงจิตใจไม่เที่ยง เห็นการปรุงแต่งนั้นเกิดขึ้นอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งที่สุด เราก็จะเห็นว่าจิตใจของเรานั้น เมื่อไม่ได้เกิดความยินดีจากความดีแล้ว ก็ยังเห็นต่อในวาระนี้ว่า ภาวะจิตใจของเรานั้นเกิด ขึ้นนะในเหตุการณ์ รับกระทบสัมผัสต่างๆนะครับแต่สิ่งที่เราตัด ไปได้ก็เรื่องของอดีตที่เราเอ่อเรียกภาคภูมิใจในความดี หายไป แล้วก็คาดหวังกับอนาคตก็หายไปใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า ละเขาเรียกว่าสู่การ อยากดีเบื้องต้น แล้วก็อยากดีท่ามกลาง อยากดีบั้นปลายนะครับ บั้นปลายนี้ก็เหมือนทำความดีทั้งหมดก็ถูกวางใจไปอย่าง อัศจรรย์นั่นเองนะครับเพราะเรามีสติแล้ว เห็นสภาวะของความจริงของกายวาจาใจ เห็นภาวะที่เกิดขึ้นจริงแล้วไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงดับไป นั่นแหละครับทำให้อยู่ในเหตุการณ์ของปัจจุบันการ จนไม่จิตใจไม่ปรุงแต่งไปสู่ความอยากดี อีกต่อไปนะฮะเขาเรียกละดีนะครับ ก็เหตุการณ์ วาระนี้เราก็ พูดจาทบทวนกันนะเป็น สาระเรื่องราวของการอยากดี สามเนื้อหาด้วยกันดังกล่าวนะครับ เห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือส่วน ปรารถนาให้คนทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนทุกข์มีความสุขกัน ท่ามกลางก็จะเห็นว่า ทานที่เราได้ กระทำสู่การให้เข้าถึง การเกื้อกูลการแบ่งปัน แล้วก็มีศีลควบคุมกายวาจาใจของเรา อย่างบรรจงปาณีตใช่ไหมครับ พอบั้นปลายเนี่ยก็มีสติสภาวะ ของการละแห่งความพึงพอใจ กุศลที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าสัจธรรมความจริงคือกาย ใจไม่เที่ยงตามภาวะที่เป็นจริงนั่นเองนะครับ ก็โอกาสนี้พูดจากันพอสมควรแล้วก็ขอ ยกบุญอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณของ บิดามารดาและครูบาอาจารย์ ในการที่ผู้พูดได้มีโอกาส พูดจากันในเรื่องของ อยากดีและก็เข้าถึง ท่ามกลางและก็บั้นปลาย <coughs> นะครับ และสุดท้ายคือ ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้น ประสบความสำเร็จ ที่เราปรารถนาให้เข้าถึงความ อยากดีทั้งสามตัวนะครับ ขอนอบน้อมสวัสดีนะครับ